สวัสดีครับ วิดีโอต่อจากนี้ไปนะครับ ผมจะพาทุกท่านไป เรียนรู้กับอุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ ในรูปแบบของอนาล็อกนะครับนะซึ่ง เครื่องเสียงในระบบอนาล็อกเนี่ยจะเริ่มจากมิกเซอร์ใช่ไหมครับ อี คิว Cross นะรวมไปถึง Power และก็ต่อไปหาลำโพงนะครับ ผมจะแยกย่อยนะครับในแต่ละอุปกรณ์ว่า มีหลักการทำงานยังไงนะครับ แล้วก็วิธีการปรับตั้งค่าต่างๆ แบบพื้นฐานยังไงนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา มาเริ่มกับอุปกรณ์ตัวแรกกันเลยครับ นั่นก็คือมิกเซอร์ครับ ไปชมกันเลยครับ โอเคครับ อุปกรณ์ตัวแรกนะครับก็จะเป็น analog mixer นะครับนะซึ่งตัวนี้ก็เป็น analog mixer ที่ได้รับความนิยมนะครับในตลาดบ้านเรา เพื่อไม่ให้การเสียเวลาผมขอเริ่มไล่จาก Channel มาก่อนนะครับนะว่าในหนึ่ง Channel มีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ค่อยๆไล่ไปทางฝั่งนี้นะ Channel นะครับ อันดับแรกนะครับด้านบนสุดนะครับ ขออธิบายแค่หนึ่ง Channel ก็พอนะครับนะ เป็น Input นะครับนะ Input นะครับใน รูปแบบของสัญญาณภาค Input เนี่ยที่เป็นมาตรฐานสากลเนี่ยจะมี สอง รูปแบบนะครับนั่นคือ High Impedance High Impedance นะครับนั่นก็คือ อ่า พวกสัญญาณที่มาจาก อุปกรณ์ต้นทางที่มี volume ในการปรับลดเสียง หรือ กีตาร์ที่เป็นกีตาร์ active นะครับ สามารถปรับ volume ความแรงของสัญญาณได้หรือตู้แอมป์หรือแม้กระทั่งคอมพิวเตอร์มือถือนะครับที่สามารถปรับ volume ได้เห็นไหมครับนี่คือเป็นสัญญาณที่มีความมีความแรงพอสมควรนะครับในงานใช้งานนะครับเราต้องอดูนะครับเช็คสัญญาณให้เหมาะสมนะครับนะ แบบที่สองก็คือ low impedance นะครับนั่นก็คือไมโครโฟนธรรมดาของเรานั่นเองนั่นก็คือไมค์สายทั่วไปนะครับนะเป็น dynamic ไมค์ทั่วไปหรือไมค์คอนเดนเซอร์ทั่วไปนั่นเองนะครับซึ่งเราจะดูความแรงของสัญญาณนะครับซึ่งมีความแรงมากน้อยเพียงใดนะครับขอเริ่มจากตัวไมโครโฟนก่อนนะครับซึ่งเป็น low impedance นะครับว่าเราจะสามารถเพิ่ม gain ได้ขนาดไหนเท่าไหร่หยุดที่เท่าไหร่ใช้ยังไงนะครับมาดูนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็กดนะครับ on นะครับ channel นะครับต้องการใช้ channel นี้แล้วก็กด on นะครับนะ ก่อนอื่นนะครับเราเช็คสัญญาณขาเข้าก่อนว่ามีความแรงนะครับมากน้อยเพียงใดนะครับโดยการกด นี่นะครับเหมือนเป็นปุ่มโซโล่นั่นเองนะครับหรือเราเรียกว่าปุ่ม Pre-fader Listen นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อเรากดนะ เมื่อเรากดนะครับสัญญาณนะครับก็คือมีความบางมากๆนะครับ ให้เราทำการนะครับ หมุนนะครับ fade อ่าหมุน gain ขึ้นไปนะครับ เพื่อดูสัญญาณนะครับให้มีความแรงพอพอที่จะ mix เสียงนะครับ นั่นก็คือราวๆศูนย์ ดี บี บวกลบนะครับนะไม่ต้องสูงมากนะครับ ซึ่งผมนะครับ อ่ามิกเซอร์ทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอนาล็อกดิจิตอลนะครับ จะทำการ balance gain นะครับนะขาเข้านะครับ ทั้งขาเข้าทั้งขาออกให้อยู่ราวๆศูนย์ ดี บี นะครับนะถ้าเป็นดิจิตอลก็จะอยู่ราวๆลบสิบแปด ดี บี เอฟ เอส นะครับนะ ตัวนี้ mix อนาล็อกนะครับนะสเกลก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ โอเคนะเราได้สัญญาณที่เพียงพอละขาเข้านะครับ ถัดมานะครับ เมื่อเรา gain เสร็จแล้วเห็นไหมครับนะก็จะหมุนขึ้นประมาณนิดหน่อยนะครับ ทดสอบทดสอบ เช็คเช็คทดสอบเห็นไหมครับ ก็อยู่ราวๆนี้นะครับสำหรับการใช้งานทั่วๆไป อาจจะมีบวกลบนิดหน่อยนะครับ แต่ย่านการใช้งานที่อยู่ระดับกลางๆนะครับ นั่นก็คือประมาณศูนย์ ดี บี นะครับสำหรับ gain อนาล็อก ต่อมานะครับก็คือเป็นคอมเพรสเซอร์นะครับ ซึ่งเป็น one knob compressor นะครับอ่า mix อ่า mix อนาล็อกบางตัวก็จะไม่มีนะครับ ซึ่งเขาจะรวมนะครับพารามิพารามิเตอร์นะครับที่เป็นคอมเพรสเซอร์มาไว้ที่ปุ่มเดียวนะครับ เราก็สามารถหมุนนะครับเพื่อที่จะควบคุมความแรงของสัญญาณได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราทำการ balance ดีๆนะครับ ก็ไม่ก็ไม่ต้องไปใช้มันนะครับนะนะใช้ก็ต่อเมื่อมีการพูดนะครับที่มีเสียงขึ้นเสียงลงแบบ รุนแรงนะครับ แบบกระแทกนะครับนะสำหรับการตะคอกหรือการพากย์อะไรต่างๆนะครับ ซึ่งมีความรุนแรงนะครับ ให้เราใช้ one knob compressor นี้ช่วยได้นะครับนะ หลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นรูปแบบของ Parametric อี คิว นะครับ mix Analog นะครับ บางตัวอาจจะให้มา สอง band สาม band สี่ band ห้า band ก็แล้วแต่นะครับนะซึ่งตรงนี้นะครับเราจะเรียกว่า Parametric อี คิว ในการปรับโทนเสียงนะครับนะบุคลิกเสียงนะครับต่างๆ แหลมกลางหรือกลางแหลมอะไรต่างๆ ให้เราปรับให้ตรงตามความต้องการของเรานะครับนะโดย target ของเราเวลาปรับนะครับ พยายามที่จะรักษานะครับสัญญาณให้อยู่ในย่านศูนย์ ดี บี นะครับ พยายามอย่าอย่าให้มันติด peak มากนะครับ ถัดลงมานะครับ ถัดลงมาจะเป็นปุ่ม aux send นะครับนะ aux send ง่ายๆนั่นก็คือเป็นการส่งสัญญาณออกไปยังภายนอกนะครับ ซึ่ง mix บางตัวนะครับจะจัดกรุ๊ปมาให้ หรือส่งไปในรูปแบบของ aux โดยตรงเลยนะครับนะ นะในการพูดของเรานะครับนะสัญญาณนะครับจะผ่านมายัง channel นะครับนะผ่านมายัง channel เห็นไหมครับนะหลังจากนั้นเราต้องการใช้ channel นี้ต้องการใช้เสียงเนี้ยออกไปยัง aux เห็นไหมครับ แล้วก็เลื่อนอ่าเราก็ต้องหมุน fade อ่าหมุน volume ตัวนี้ขึ้นไปนะครับ เพื่อส่งสัญญาณไปยัง aux นะครับ จะมาชุด aux นะครับ aux out เห็นไหมครับ volume ควบคุมจะอยู่ตรงนี้นะครับ aux หนึ่ง aux สองนะครับ ซึ่งจะไปออกตรงนี้นะครับ นั่นก็คือเป็น aux send นะครับนะ นะเห็นไหมครับนะ นะ ประมาณนี้นะนี่ก็คือการใช้ aux โอเคครับผมขออนุญาตซูมลงมานะครับตรงคำว่า pre ตรงนี้นะครับนะซึ่งนะครับในการใช้งาน aux นะครับนะที่จะส่งไปยัง นะสองช่องนี้นะครับซึ่งเป็น aux หนึ่ง สองนะครับนะของช่องนี้นะครับหนึ่ง สองนะเป็นการส่งแบบอิสระทั่วไปนะครับเมื่อเราหมุน aux ตรงนี้นะครับจะมีปุ่มตรงนี้เขียนคำว่า pre นะครับถ้าเรากดลงไปนะครับถ้าเรากดลงไปนั่นหมายความว่านะครับนะ สมมติว่าเราใช้ช่องไมค์นะครับถ้าเรากดลงไปนะครับนะที่เราส่งไปหา aux นะครับ นะเมื่อเรากดลงไปสัญญาณนะครับจะถูก tap ออกไปจากตรงนี้นะครับนะ ไปเข้าสองช่องนี้เลยนะครับซึ่งมันจะไม่เกี่ยวกับ fader นะครับนะเราจะเลื่อน fader ขึ้นหรือลดลงมันก็จะไม่มีผลนะครับนะนะซึ่งพูดง่ายๆก็คือมันจะเป็นอิสระนะครับในการส่งออกไปนะครับนะและการควบคุมแบบ pre fader นะครับนะ ถ้าเรากดออกล่ะนะครับถ้าเรากดออกนะครับ aux นะครับนะจะถูก tap ออกไปจากหลังจากที่เรา fader ขึ้นไปนะครับนะพูดง่ายๆคือถ้าเราไม่เลื่อน fader ขึ้นนะครับสัญญาณที่ส่งไป aux ก็จะไม่เกิดนะครับก็จะไม่มีเสียงนะครับโอเคนะครับ นะนี่คือใช้การใช้งาน aux เพิ่มเติมนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นเอฟเฟกนะตรงนี้นะครับจะเป็นสีขาวเนี่ยจะเป็นปุ่มควบคุมนะครับนะเขาจะเขียนว่า aux แล้วก็ เอฟเฟก นั่นก็คือปุ่มตัวนี้จะส่งนะครับไปหา ตัว อ่า Effect Module นั่นเองนะครับเมื่อเราใช้นะครับเราก็หมุนขึ้นไปนะครับระดับหนึ่งก่อนนะครับเพื่อที่จะดูว่าสัญญาณเนี่ย active หรือยังนะครับโดยเมื่อเราหมุนขึ้นไปนะครับสัญญาณเสียงช่องนี้นะครับนะ นะจะส่งไปยัง Effect Module นะครับนะไปรอที่ตรงนี้ดังนั้นนะครับเมื่อเราส่งมานะครับเราก็ใช้ Effect นะครับให้เราดูนะครับรายการ Effect ที่เราต้องการใช้เห็นไหมครับนะ นะให้เราดู Effect ที่เราต้องการใช้ว่าจะใช้ตระกูลไหนนะครับซึ่งไปศึกษาอีกทีนึงนะครับตระกูล Reverb ตระกูล Echo ตระกูลผสมหรือคอรัสอะไรต่างๆนะครับซึ่งโมดูล Effect ตัวนี้นะครับก็จะมี volume นะครับที่เป็นพารามิเตอร์ในการปรับนะครับความกว้างนะครับความแคบของ พารามิเตอร์ต่างๆนะครับให้มันมีการ vary นะครับคือมีการเปลี่ยนแปลงนะครับของ ในแต่ละ Effect Module นะครับนะในการจำลองเสียงนะ เช่น Echo จะให้มีความแคบนะครับหรือความถี่ที่มี การสะท้อนของเสียงเยอะๆนะครับก็สามารถปรับที่ตรงนี้นะครับนะซึ่งสามารถพูดง่ายๆคือเป็นปุ่มพารามิเตอร์ในการหมุนนะครับ ปรับสัญญาณเอฟเฟกนะหลังจากนั้นเนี่ยเอฟเฟกที่เราส่งไปนะครับนะนะเขาจะมีนะครับ เอฟเฟก output เห็นไหมครับนั่นก็คือ effect return นะครับอ่า output ของ effect module นะครับจะส่งส่งไปยังช่อง module อ่า effect return เห็นไหมครับนะแล้วก็ on effect return ขึ้นนะครับหลังจากนั้น เราก็สามารถที่จะ send ออกไปได้นะครับนะเห็นไหมครับ พอเรา send เสร็จปุ๊บนะครับสัญญาณเอฟเฟกที่เรา return กลับมานะครับก็จะกลับมาหาช่องเดิมนะครับนะกลับมาหาช่องเดิมแล้วเราก็จะได้ยินเสียงเอฟเฟกออกไปยังไมโครโฟนของเรานะครับไปยัง main แอล อาร์ ของเรา นะนี่คือเป็นหลักการคร่าวๆนะครับนะ ถัดมานะครับจากปุ่มเอฟเฟกก็จะเป็นปุ่ม pan นะครับซ้ายขวานะครับเพิ่มน้ำหนักเสียงไปทางซ้าย นะเพิ่มน้ำหนักเสียงไปทางขวานะครับนะ โอเค ก็ลองใช้งานกันดูในการใช้งานเกี่ยวกับเครื่องดนตรีนะครับ kick snare hi-hat อะไรต่างๆ ก็ลอง pan ให้ได้มิติเสียงเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นปุ่ม on นะครับ active ช่องนี้นะครับ ใช้งานก็กด on ไป ไม่ใช้งานก็กดปิดไป เหมือนปุ่ม mute อะไรต่างๆ ก็ว่ากันไปนะครับ บางตัวก็จะไม่มีคำว่า on นะครับ บางตัวจะกดคำว่า mute นะครับ นะช่องนี้นะครับจะเป็นสัญญาณที่เอาไว้ดูนะครับ ความแรงของสัญญาณที่เป็น peak นะครับนะสัญญาณที่ติด peak เนี่ยมีผมบอกเลยนะครับว่า นะสัญญาณที่เราเราไม่ต้องการแบบนี้นะครับนะสมมติว่าเราเร่ง gain มากเกินไปเห็นไหมครับ ถ้าเราไม่ทำ pre fader listen นะครับ แบบนี้ ทดสอบทดสอบ เช็คเช็คเช็คเห็นไหมครับ มันจะติด peak นะครับ ถ้าสมมติว่าเราไม่ กด fader listen นะครับ นะถ้าเราไม่กด fader listen เนี่ยบางปุ่มไม่มีโซโล่นะครับ แต่ mix หลาย ๆ ตัวจะมีมาให้อยู่แล้วนะครับสำหรับโซโล่เนี่ย ถ้าเรากดขึ้นไปเราจะเห็นสัญญาณ peak อยู่แล้วนะครับนะเห็นไหมครับ พอ peak นะครับก็จะมี peak ที่เป็นไฟ แอล อี ดี ขึ้นมาให้อีกหนึ่งดวงนะครับในแต่ละช่องเห็นไหมครับ แล้วก็พยายาม minimize นะครับหรือลดนะครับการ peak ให้ได้มากที่สุดนะครับ หลังจากนั้นนะครับมาถึงปุ่มนี้นะครับเห็นไหมครับเขียนว่า หนึ่ง สอง นั่นก็คือ พอเรากดเข้าไปนะครับ สัญญาณจะถูก นะครับสมมติว่าเราใช้ไมค์สี่ช่องนะครับ เรากดนะครับ สัญญาณจะถูกรวมนะครับสี่ช่องนี้ไปไว้ในกรุ๊ปนะครับ นั่นก็คือกรุ๊ปหนึ่ง สอง เราสามารถส่งออกไปนะครับปึ้งเข้าไปหา group out นะครับ ก็คือเป็นการ group stereo นั่นเองนะครับนะในการใช้งานนะครับ เราก็สามารถใช้งาน fader นี้นะครับ แล้วก็สัญญาณก็จะออกไปนะครับ output นะครับ มีความแรงเท่าๆกันทั้งสองทั้งสองสัญญาณนะครับนะ ซึ่งเป็นในรูปแบบของอ การจัดกรุ๊ปนะครับ ซึ่งให้มากรุ๊ปหนึ่ง สองนะครับนะ โอเค ก็ลองใช้งานกันดูนะครับ ต่อมาก็จะเป็น นะเลือกนะครับสัญญาณนะครับ กดปุ่มนี้นะครับ สัญญาณก็จะไปหาสเตอร์เห็นไหมครับนะ สัญญาณก็จะไปหาสเตอร์ ถ้าจากนี้นะครับนะก็จะเป็น fader นะครับนะ fader นี้ทำหน้าที่เปรียบเสมือนเป็น output ของ Channel หนึ่งนะครับ หรือ Channel ใด ๆ นะครับนะของ Channel ใด ๆ นะครับ เมื่อเรา fader ขึ้นไปเราทำการ balance นะครับ เรากด pre fader listen เสร็จ เราโซโล่เสร็จนะครับ ทดสอบทดสอบนะ ทดสอบทดสอบเห็นไหมครับ เราโซโล่เสร็จที่ศูนย์ ดี บี เห็นไหมครับ ทดสอบ ทดสอบ หลังจากเรา fader ไปที่ศูนย์นะครับ ก็คือตรงกลางนี้นะครับ นะเห็นไหมครับ แล้วก็ทำการ fader main แอล อาร์ ไว้ที่ศูนย์เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือเป็นการ balance นะครับ แล้วเรากด pre fader listen ออกหรือกดโซโล่ออกนะครับ ทดสอบ ทดสอบ ทดสอบอ่าทดสอบ ทดสอบอ่าสัญญาณนะครับ output ไปหา input แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นสัญญาณที่รับมาจาก channel ต่างๆนะครับ แล้วก็ output ออกไปนะครับ นั่นก็คือสัญญาณก็จะมีความเท่ากันนะครับ ทดสอบ ทดสอบ ทดสอบเห็นไหมครับ ก็จะมีความเท่ากันนะครับ input มาเท่าไหร่ output ก็จะก็จะก็จะออกไปเท่านั้นนะครับ เห็นไหมครับนะพารามิเตอร์ก็จะมีความ ใกล้เคียงกันนะครับนะสามารถทำการมอนิเตอร์ได้ง่ายๆนะครับนะก็ลองไปศึกษาแล้วก็ลองใช้งานกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับนะย้ำที่สุดนั่นก็คือการทำ gain balance นะครับนะปรับ gain ขาเข้าให้เพียงพอนะครับแล้วก็ออกไปอยู่ในย่านที่เหมาะสมนะครับก็คือตรงกลางตรงนี้นะครับนะในการเป็น set เป็น pattern นะครับรูปแบบการ mix เสียงเหมือนเหมือนกันนะครับกับ mix ดิจิตอลนะครับ ในการใช้งาน output เหมือนกันนะครับนะสมมติว่าตรงนี้นะเรารู้เลยว่าสัญญาณมันอยู่ในระดับที่เพียงพอนะครับบวกขึ้นไปนิดหน่อยนะครับนะแต่เราต้องการให้มันอยู่ที่ศูนย์ ดี บี ไว้นะครับถ้าสมมติว่าเราเร่งขึ้นไปอีกนะครับมันก็จะจะ พุ่งขึ้นไปอีกนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าเราติดเพดานเลยนะครับก็จะติด peak นะครับนะซึ่งเราเซตไว้ตรงนี้นะครับเอาไว้บวกเอาไว้ลบนะเอาไว้บวกเอาไว้ลบอยู่ในนี้นะครับสามารถที่จะดูได้ว่าเฮ้ยพอตรงนี้นะเป็นย่านตรงกลางของเรานะครับพอเราบวกขึ้นไปเนี่ย ต้องใกล้ peak แน่นอนหรือเราลดลงมานะก็เป็นการทำงานของ mix ทั่วๆไปนะครับอาจจะมีการเพิ่มลดเพิ่มลดอยู่นี่แหละนะครับนะโอเคนี่คือเป็นการใช้งานรูปแบบของ low impedance นะครับหรือไมโครโฟนทั่วไปเรามาดูนะครับ line in บ้างนะครับสำหรับ มิกเซอร์ทั่วไปจะมี line in เห็นไหมครับนั่นก็คือมาจากผมยกตัวอย่างนะครับเสียงมาจากคอมพิวเตอร์คีย์บอร์ด มือถือหรืออื่นๆนะครับซึ่งเป็น line in เข้ามาเขาว่าเขาสามารถที่ปรับ volume ได้นะครับทุกอุปกรณ์พวกนี้จะสามารถปรับ volume ได้ เราก็มาเสียบเข้าเห็นไหมครับนะ line in นะครับ ถ้าเราเสียบช่องเดียวนะครับให้เราเสียบช่องบนนะครับเช่นมาจากกีตาร์ที่เป็น Active กีตาร์นะครับที่มี ใช้ถ่านนะครับแบตเตอรี่เก้าโวลต์หรืออะไรต่างๆที่อยู่ในเบสกีตาร์อะไรต่างๆนะครับหรือตู้แอมป์นะครับถ้าเรามา line line เดียวเส้นเดียวนะครับให้เราเสียบที่ช่องบน นะครับช่องช่องบนนะครับจะเป็น line mono นะครับนะ นะ อ่ะหรือถ้าเป็นคีย์บอร์ด มือถืออะไรต่างๆใช้แจ็ค สามจุดห้า คีย์บอร์ดใช้แจ็ค สเตอร์นะครับ output ออกมานะครับแล้วก็มาเสียบเข้าช่อง ตรงนี้นะครับบนกับล่างนะครับนะจากนั้นนะครับช่องนี้เป็นช่องไลน์อยู่แล้วเขาจะ select เป็น line instrument นะครับให้เราอยู่แล้วนะครับของ mixer นะครับหลังจากนั้นเราก็เทียบสัญญาณได้เลยนะครับแล้วก็กดปุ่ม on ตรงนี้นะครับนะ กดดูสัญญาณนะครับเห็นไหมครับ ความแรงของสัญญาณก็จะราวๆนี้นะครับอ่าเขาก็ เหมือนกับว่าเป็นการ patch สัญญาณลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับนะ นะเราก็ทำการเพิ่ม gain ขึ้นไปก็ได้นะครับนะ นะให้มันอยู่ที่ศูนย์นะครับนะก็อยู่ราวๆนี้นะครับนะเห็นไหมครับแต่แตะศูนย์นะครับหลังจากนั้นนะครับเวลาใช้งานนะครับเวลาใช้งานก็กด on นะครับ ใช้งานก็กด on อ่ะผมก็ fader ขึ้นไปนะครับ fader ขึ้นไป นะ โอเคเห็นไหมครับมันก็จะอยู่ศูนย์ ดี บี นะครับหลังจากนั้นเราก็จะใช้เสียงโดยทั่วไปนะครับถ้าจะใช้ aux ก็ตามที่ผมพูดตอนแรกนะครับก็หมุน aux ขึ้นไปนะครับ aux ปุ่มสีฟ้านะครับก็จะส่งสัญญาณเสียงมาให้ aux master นะครับสองช่องนี้แยกกันโดยอิสระนะครับ หรือจะจัดกรุ๊ปนะครับให้เรากดกรุ๊ปตรงนี้นะครับหนึ่ง สองเข้าไปนะครับแล้วก็เลื่อนนะครับกรุ๊ปออกไปหาช่องหนึ่ง สอง aux ทั่วไปจะอยู่ช่องนี้ group out อยู่ช่องนี้นะครับแล้วก็ช่องนี้จะเป็น main out นะครับ main out นะครับ mix บางตัวจะเป็นช่องแบบนี้นะครับนะ นะช่องอ่า แจ็คธรรมดาแจ็ค ที อาร์ เอส ธรรมดา แต่ว่า output ของเขาจะเป็นแบบ balance อยู่แล้วนะครับนะทำไมเขาถึงไม่ทำเป็นแบบนี้ทั้งหมดเป็น pattern เดียวกันเป็นรูปแบบเดียวกันให้เป็นสากลไปเลยนะครับ แต่ในกรณีที่เป็นช่องแบบนี้นะครับ ผมก็ต้องบอกเลยว่านะครับ output เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ เสมอไปนะครับ output ของ mixer ทั่วไปที่เป็น analog หรือดิจิตอลอะไรต่างๆ ไม่จำเป็นต้องเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ มาตรฐานนะครับของ connection นะครับ เป็น ที อาร์ เอส นะครับก็ ในรูปแบบของ balance เหมือนกันนะครับคล้ายๆกับตัว output แบบนี้เหมือนกันนะครับ ซึ่ง ที อาร์ เอส ก็ใช้งานได้ดีเพราะเหมือนกันนะครับนะซึ่งเขาก็เป็นมาตรฐานอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็ไม่ต้องไป น้อยใจนะครับว่าซึ่งทำไม mix เราเป็น output เป็นแบบนี้นะครับ แล้วทำไมของคนอื่นเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ ซึ่ง จะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ หรือเป็น ที อาร์ เอส นะครับ คุณภาพเสียงมันขึ้นอยู่กับ คนนะครับ ขึ้นอยู่กับตัวเราที่จะ mix ให้ได้เสียงออกมาได้ดีที่สุดนะครับ ไม่เกี่ยวกับช่องขาออกนะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเขาเป็น X เมื่อเขาเป็น ที อาร์ เอส เราก็ balance สายสายสัญญาณให้เป็น ที อาร์ เอส เป็นรูปแบบของ balance ออกไปหา processor ตัวต่อไปนั่นก็คือ อี คิว หรือ crossover นั่นเองนะครับ สมมุติว่าผม mix ทั้งสองนะครับนะ เช่นผมใช้ทดสอบทดสอบนะเห็นไหมครับ มันก็จะไม่ peak ไม่อะไรนะครับนะก็จะใช้ร่วมกันได้กับ เปิดเพลงนะครับนะมันอาจจะลดเสียงเพลงแล้วก็เพิ่มไอตัว ตัว ไมโครโฟนของเราขึ้นไปอีกนะครับนะเราเพิ่มได้นิดหน่อยลดได้ลดได้หมดนะครับ แต่ว่าเวลาเพิ่มเนี่ยต้องต้องต้องดูหน่อยนะครับว่า อ่าแต่ว่าถ้าเรา balance ดีๆ ถ้าเราเพิ่มสุดนะมันก็ยัง อ่าไม่ค่อยที่จะ peak มากนะครับนะในกรณีที่เราต้องการใช้เสียงมากๆนะครับ เพราะว่าตรงนี้เราก็เซตเป็นมาตรฐานแล้วว่าไอ้ตรงนี้เราเป็นมาตรฐานนะ แต่เราต้องการเพิ่มขึ้นมากอีกมากไปกว่านี้นะครับ ก็เพิ่มได้สุดนะครับ แต่ว่าเสียงมันก็จะไม่ใกล้ peak จนเกินไปนะครับ ทดสอบทดสอบทดสอบนะแต่ถ้าเรากระแทกกระแทกหน่อยก็ต้องอ่ะยอมรับนะครับ ตรงนี้ในการ peak นะครับนะแต่ในการเซตนะครับที่ใช้งานโดยทั่วไปก็อยู่ราวๆนี้นะครับ ทดสอบทดสอบนะเห็นไหมครับ แล้วก็ mix เพลงไปด้วยนะครับนะเห็นไหมครับนะก็จะใกล้เคียงกันนะส่วน aux อะไรต่างๆ แล้วก็ใช้งานนะครับให้เหมาะสมนะครับนะเห็นไหมครับ fader ออกไปนะครับ fader ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ เปรียบเสมือนเป็น output จาก mix ตัวนี้ไปหา processor อื่นอย่าง อี คิว แล้วก็ crossover นะครับนะก็จะสามารถใช้ได้นะครับ นะถ้าสมมติว่าเราเอาขึ้นไปในสุดนะครับ เปรียบเสมือนว่าอ้าวสูตรนี้ก็คือ peak แน่นอนนะครับ แล้วก็ปรับลงมานะครับ ถ้าปรับลงมาตรงนี้แสดงว่าเฮ้ยเสียงเราเป็นมาตรฐานเห็นไหมครับนะหลังจากนั้นเราก็ใช้ อี คิว crossover นะครับได้อย่างสบายใจละนะครับ ซึ่งสัญญาณมาเพียงพอเหมาะสมลงตัวนะครับ สัญญาณมาแบบนี้เสียงดีแน่นอนครับ ก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะครับ วิธีการใช้งาน Analog Mixer พื้นฐานง่ายๆ สั้นๆนะครับนะบางท่านอาจจะทราบดี แต่ท่านที่เป็นมือใหม่นะครับ หรือกำลังสนใจในระบบเครื่องเสียงกลางแจ้ง ก็สามารถนำเอาไปใช้งานเป็นพื้นฐานได้นะครับนะอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ อาจจะมีส่วนนะครับ หรือเอา trick เล็กๆน้อยๆที่ผมได้ให้ไปนะครับ ไปปรับใช้กับระบบนะของท่านดูนะโอเคสำหรับวิดีโอถัดไปนะครับ ผมจะได้เล่าในรูปแบบของ อี คิว นะครับ ซึ่งเป็น processor นะครับ ตัวต่อไปที่ผมจะต่อจาก Mix นะครับ ไปหา อี คิว นะครับนะซึ่งจะมีวิธีการยังไงนะครับ ก็ฝากติดตามในช่อง YouTube นี้ด้วยนะครับนะสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับนะสวัสดีครับ